ค่ะวันนี้ป้าแป๋วพามาดูปลาบินนะคะ ซื้อปลาบินไปทำซาซิมินี่ค่ะปลาบิน นี่ค่ะ นะปลาบิน สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามาทำซาชิมิปลาบิน ตามที่สัญญาไว้นะคะ คือเรากินไข่เข้าไปแล้ววันนั้นนะคะ ที่ป้าแป๋วกินชูโทโร่นะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาทำมากินตัวเขาเนี่ยเห็นไหมคะปลาบิน ค่ะปลานี้นะคะเขามีเกล็ดนะคะปลาบินเห็นไหมคะ เนี่ยป้าแป๋วให้ดูชัดๆ เขามีเกล็ดเราก็ถอดเกล็ดเขาออกก่อนนะคะ ถอดเกล็ดออก จากนั้นเราก็ ชำแหละเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไส้เขาออกนะคะ เนี่ยเราก็ทำการล้างไส้เขาออกเห็นไหมคะไข่เขา ว้าวเนี่ยมีไข่ด้วย <laughs> นี่ค่ะ ตัวนี้มีไข่ เราก็ไปล้างนะคะค่ะแล้วก็มาล้างนะคะทำความสะอาดล้าง นี่ค่ะ ล้างข้างในให้สะอาดนะคะ ค่ะเราล้างมาเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเราก็จะมาตัดไอ้นี่ออกนะคะเนี่ย เนี่ย ตัดตรงปีกเขาอีกข้างหนึ่งออก ก็จะมีกระดูกแข็ง แล้วก็ผ้าซับๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เช็ดเช็ดข้างในเขาหน่อย นี่นะคะ แล้วก็มาแล่ค่ะแล่ก็ง่ายๆนะคะ กระดูกอยู่ข้างใน ตรงชิ้นตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย แล้วใครยังไม่ชำนาญนะคะบางคนบอกว่าป้าแป๋วจับมีดน่ากลัวป้าแป๋วบอกตรงเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อเขาโอ้ย เห็นไหม ป้าแป๋วขอบอกตรงว่าป้าแป๋วใช้มีดมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในการแล่ของป้าแป๋วเนี่ยป้าแป๋วจะรู้ วิธีในการแล่วิธีในการใช้มีดนะคะ เราก็จะมาแล่ไอ้นี่ออกค่ะก้างเขาออกนะคะก้างส่วนนี้ เนี่ย นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่เขาก็จะมีก้างอยู่ตรงนี้เราก็จะถอนออกหรือว่าทำทำแบบที่ป้าแป๋วทำที่ทำปลาอาหยีก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะมีก้างแล้วก็เฉือนออก เห็นเนาะ เฉือนตรงก้างเขาออกเนี่ย เนี่ย นี่คะเรามีก้างเราก็จะถอนก้างตรงนี้ออก เนี่ยก้างเขานะคะ เราก็ถอนก้างเขาออกค่ะ ถอน ถอนเอ่อเราถอนก้างออกหมดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะง่ายๆเนี่ย เห็นไหมคะชุ่มน่าอร่อยไหม ง่ายง่ายค่ะ ง่ายมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะข้างหลัง เช่มเช่ม ป้าแป๋วก็ได้จัดจานไว้แล้วนะคะเนี่ยก็มีหัวไชเท้ากับใบโอบะนะคะเหมือนเดิม แล้วก็มาหั่นกันเลยค่ะ เนี่ยโอ้โหเนื้อเขาจะกรุบกรุบนะคะ เนี่ยหั่นกันเลย ค่ะเพื่อความสวยงามป้าแป๋วก็จะเอาหัวของเขานี่นะคะมาแต่ง มาแต่งนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะสวยอย่างนี้ค่ะ ค่ะป้าแป๋วก็หั่นไว้แล้วนะคะเมื่อกี้เนี้ย นี่เรามาหั่นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆเห็นไหมคะซาชิมิ เนาะอยากกินเมื่อไหร่ก็ซื้อสดๆมากินเลยค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะป้าแป๋วก็มาชิมให้ดูนะคะ จากที่เราทำเมื่อกี้นี้ค่ะ อันนี้ป้าแป๋วยังไม่หั่นนะคะป้าแป๋วจะมาหั่นกินตรงเนี้ยที่ชิม เนี่ยค่ะ ป้าแป๋วซื้อมาสองตัวใช่ไหมคะเมื่อกี้แล้วทำไมป้าแป๋วต้องมาทำปลาบินใช่ไหมคะครั้งที่แล้วเรากินไข่ปลาปลาบินไปเนาะ แล้วทีนี้ป้าแป๋วก็เลยอยากมาทำว่าบางคนเอ๊ะปลาบินนี่มีจริงหรือเปล่าทำไมปลาอยู่ในทะเลเขาบินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้มีคนหลายคนอยากจะรู้จักป้าแป๋วก็เลยเอามารีวิวค่ะว่าปลาบินมันมีจริงๆค่ะแล้วก็ซาชิมิอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ค่ะเรามาชิมกันป้าแป๋วก็วาซาบินะคะ วาซาบิ แล้วก็ ใส่โชยุเข้าไป ไม่ต้องไปใส่โชยุมากนะคะ เวลากินซาชิมิค่ะ นี่ค่ะ อืม น่าอร่อย มาป้าแป๋วขอใช้มือเลยนะคะ เนื้อเขานี่นะคะ เขาจะออก กรุบกรุบนะคะ ออกจะออกกรุบกรุบ เนี่ยค่ะ เรามาหั่นกินกันแบบนี้เลย นี่ว้ายยะอย่ายะ ใช้มือจิ้มเลย อ่ะ อิตาดากิมัส นี่ อืม เอาอีกแล้ว ท่าทางฟิน ท่าทางฟินของป้าแป๋วนี่นะ อือหือ อร่อยค่ะ เนื้อเขาจะออกกรุบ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 จะไม่เหมือนเนื้อมางโร่นะคะ เนื้อเขาจะแน่นกว่า เพราะว่าปลาเขาบิน เขาต้องกล้าม ในตัวของเขา เขาต้องใช้กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ ในการที่เขาจะบินจะโทบินะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแน่นๆกรุบๆนะคะ จะเป็นเนื้อแน่นๆกรุบๆค่ะ เนี่ยค่ะ อืม อืม ใช้มือ อืม ต่อไป ก็จะใช้มีด ใช้มีด ใช้ไอ้นี่ ใช้ตะเกียบ เพราะว่าเพื่อนป้าแป๋วเนี่ย เป็นคนญี่ปุ่นนี่อยู่ดูเยอะนะคะ ข้างบ้านป้าแป๋วเนี่ย แฟนคลับป้าแป๋วทั้งนั้นเลย เนี่ย เห็นไหมคะ เนื้อเขา อืม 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 กินกับหัวผักกาดเหมือนเดิม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อืม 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 อร่อย สองชิ้น ยิ่งเราไปซื้อมานะคะ เรามาทำเองแบบเนี้ย อืม อร่อย สมัยเดี๋ยวนี้ซื้อมาหั่นเอาอย่างเงี้ย ซาซิมิแม่บ้านญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยมีกันแล้วล่ะค่ะ แต่ป้าแป๋ว ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ โอ้จังแกเวลาแกไปไปเจอ บางทีนะคะ ก็จะไม่มีหั่นขายไงคะ ปลาแต่ละอย่างไม่ได้ว่าหั่นหั่นเป็นซาซิมิหมดทุกอย่าง บางบางปลาบางชนิดเขาก็จะไม่หั่นขายเขาจะวางไว้ เราอยากกินแล้วก็ซื้อมาหั่นเองค่ะ ในญี่ปุ่นเขามีให้เลือกหลากหลาย อืม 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 วาซาบิขึ้น วันนี้เราฝนค่ะ วาซาบิฝน วันที่ป้าแป๋วตำนะคะ เราขูดเอา เขาจะไม่ขึ้นจมูก ไอ้นี่เขาจะขึ้นกว่า อืม อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อืม หัวเขา บินโทบิโทบิ อืม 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 อะไรก็หกตรงนี้ อืม เอานะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มารีวิวปลาบิน ซาซิมิปลาบินให้ดูนะคะ เพราะว่ามีบางคนหลายคนขอมาบอกไม่เคยเห็นปลาบินว่าเป็นเป็นแบบไหน แล้วว่า เขาจะบินในทะเลได้จริงหรือเปล่าป้าแป๋วก็มารีวิวให้ดูนะคะ อร่อย ค่ะ เจอกันกับป้าแป๋วใหม่คลิปหน้านะคะ นะคะ ว่าป้าแป๋วจะพาไปที่ไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ